Come on, come on. Let's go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  to look. We got mushroom this morning. Let's go. Let's go. Let's go. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะขวัญจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเห็ดของอเมริกาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้นะคะ มันก็มาเกิดขึ้นไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะ มาขึ้นอยู่หลังบ้านเรานี่เองเลยจ้า และเห็ดชนิดนี้นะคะมีชื่อว่า Shaggy mane ซึ่งคนไทยเราจะเรียกติดปากกันว่าเห็ดถั่วนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้ที่ขวัญได้เก็บมันนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้เก็บมันเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ขวัญทำคลิปเก็บเห็ดมานะคะ ก็เพิ่งเจอนี่แหละค่ะ เผอิญว่ามันมาเกิดขึ้นหลังบ้านเพื่อนขวัญเนาะ พี่เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดที่กินได้หรือเปล่า ก็โทรหาขวัญ ขวัญก็รีบบึ่งไปทันทีค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเห็ดชนิดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะจ๊ะ และผู้ที่จะนำทางเราไปเก็บเห็ดวันนี้ก็คือเจ้าลีโลนะคะ นี่ค่ะ เจ้าลีโลก็นั่งรอพวกเราอยู่แล้วค่ะ เขาค้นพบเห็ดชนิดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบออกมาเดินเล่นตรงสนามหญ้าทุกวันค่ะ Woo! Look at that! Oh my. Yes, yes, yes. Quiet, quiet, quiet. Wow. Let's see over here how many spots that we got. Quiet, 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 quiet. I know, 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 I know. Come on, come on over here. Just quiet, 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 quiet. I know, I know. Let's see over here how many spots that we... Oh, don't hit it. See? Okay, I know that one. How many spots? Let me see. Let me see over here. We got 1, 2, and 3 over here, right? Oh, oh, <laughs> you hit it. <laughs> And 4 right here. Yes, I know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 . And where else? Wow, look at that, that one. Wow, this one is very big and so beautiful. Look.
และนี่ก็เป็นบริเวณหลังบ้านของเพื่อนขวัญนะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆอย่างนี้นะคะ ขวัญคิดว่าที่มันยังเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าอาทิตย์นี้อากาศมันวอร์มขึ้นนะคะ มันอุ่นขึ้นนะคะ หลังจากที่เรา เจออากาศหนาวมาอยู่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ แล้วพออาทิตย์นี้มานะคะ อยู่ๆอากาศมันก็อุ่นขึ้นมา 2-3 วัน แล้วก็ฝนตกอยู่คืนนึงนะคะ เห็ดมันก็เลยโผล่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ขึ้นมาตรงกลางสนามหญ้าเลยนะคะ
Check it out, the first group. Beautiful. They still looks healthy. Come over here. Come on. <laughs> Come on, come over here. Come here, come here. Come here.
และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะทุกคน ต่อจากนั้นนะคะ ขวัญก็ได้เดินหารอบๆบริเวณสนามหญ้าต่อค่ะ คิดว่ามันน่าจะยังมีอีกนะคะ โดยที่มีเจ้าลิโลช่วยเดินหาด้วย นั่นไงวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ้าวเจอละค่ะ คิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เจ้าลิโลเดินเหยียบไว้นะคะเนี่ย แต่ก็สภาพยังดีอยู่นะคะทุกคน ขอเก็บไปรวมไว้ในกลุ่มแล้วกันเนาะ และนี่ก็เป็นเห็ดทั้งหมดที่ขวัญเก็บได้ตอนนี้นะคะ และดอกนี้นะคะ ขวัญคิดว่ามันคงจะเริ่มแก่แล้วนะคะ สีของมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนเป็นสีของปลาหมึกนะทุกคนสังเกตดูนะคะ เห็ดชนิดนี้ สีมันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนกับขี้ปลาหมึกนะทุกคนว่าไหมเวลาเราล้างปลาหมึกตัวใหญ่ๆอ่ะ ขี้มันจะติดมือของเราเป็นสีดำๆอย่างนี้เนาะ
You see more around here? Hmm? See more around here?
เอาละค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเห็ดทั้งหมดที่ขวัญเก็บได้วันนี้นะคะ ขวัญก็ว่าจะลองเอาไปทำอะไรกินดูนะคะ จะลองชิมดูเพราะว่าเห็ดชนิดนี้ขวัญก็ยังไม่เคยกินเนาะ แต่ว่าจะลองชิมนิดๆดูก่อนนะคะ เนี่ยเอาไปแกงก็คงจะได้สักหม้อเล็กๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
Put it in bags and bring home. Wow, that's a lot.
และสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะ และก็เจ้าลีโลน้อยนะคะ ที่พาพวกเราทัวร์เก็บเห็ดอยู่หลังบ้านนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ